หนาวปีนี้หนาวหิมะตก
ช่วงนี้ไปที่ไหนที่ไหนก็ขาวโพลน
หนาวไปหมดเลย
โรยแป้งเอาไว้
ฮะ
ล้มสิล้มสิ นายจริงล้มสิ
ไม่เชียร์อย่างนั้นนะ
อ่าเล่นเก่งกับเรานี่หว่า เอ้ยจะ ฮะ
โอ้ย
ยังไงล้มแล้วไปแช่งเขา
โอ้พี่โฮกุโตะพี่
หืม
พักกันสักครู่ดีกว่า
อีกแล้วเหรอ อุตส่าห์ลาพักมาด้วยเนี่ย เล่นต่อหน้า
ไม่ไหวเลยแย่จังเลย
ไปกันดีกว่านะนะ
ค่ะ
เอาก็ได้
เฮ้เพ่ เพ่เพ่
เฮ้ย
ถามหน่อยเห็นผู้ชายประหลาดประหลาดแถวนี้มาหรือเปล่าเพ่
เราก็ประหลาด
ฮะ ฮะ
นั่นนะเพ่
นี่เห็นไหมผู้ชายประหลาดประหลาดอ่ะเห็นบ้างวะ
อ่าเพ่
เนี่ย
ผู้ชายประหลาดเหรอ
อ่ะ
มีผ้าห่มด้วยเพ่ผมยุ่งๆหน่อยเพ่
เขาเป็นใครไมเคิลแจ็คสันเหรอ
อ่าเป็นชายขอทานอยู่บนเขานี่มายี่สิบปีแล้วเพ่
พอถึงฤดูหนาวเขาก็ลงมาที่นี่แหละเพ่ฮะเจอไหมเพ่
อ่า ไล่จับไม่ทันสักทีอะพี่
ฮะ
ไอ้พวกเราไม่เห็นนะนะ
นะนะไวจัดเลยไอ้เนี่ยไวไว
ไม่เห็นจริงๆก็บอกเราเราก็เล่นกันสามคนเนี่ย
อ๋อพลาดอีกจนได้นะเพ่มาจริง
อ่า
ไม่เจอไปไปก่อนนะเพ่
อ่าจ้ะไปเล่นต่อนะพี่
สวัสดีฮะ
อ่าโชคดีนะพี่นะ
ขอบคุณนะเพ่
โชคดีขอหิมะถล่มนะ
โอ้โหปากแล้วนะ
อ้าว
ไปเล่นต่อกันเถอะค่ะไปเถอะค่ะ
อืมไปสิฮึบ
โอ้ยโอ้ย
เจ็บใจมันไล่เราเห็นเราเป็นสัตว์ตัวประหลาดมันได้ทำไมกันกับฉันนะอุ้ยต้องสาปแช่งมันซะหน่อย สาปแช่งอุ้ยเฮ้ยใครมาวะ โอ้ยไอ้พวกหมู่บ้าน พวกแกจะต้องตาย หน่อยตามไล่ข้าอีกเหรอ คอยดูนะ ข้าจะรับความเจ็บปวดครั้งนี้ไว้แล้วสาปแช่ง แช่ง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 อะแช่งแช่งแช่งแช่งแช่ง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 ขอให้สัตว์ประหลาดมันเหยียบบ้านมันเลย ขอให้สัตว์ประหลาดมันเหยียบหมู่บ้านมันแช่ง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 อะแช่ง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 โอ้แช่งโอ้เจ้าฟ้าเจ้าเขาช่วยด้วย เฮ้ยนี่นะหน่อยมันไล่เรามาจากบ้านขอให้หมู่บ้านมันพังพินาศเลยสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดจงบุกหมู่บ้านมันดีนะ ไปดูคำนี้ขอให้เป็นจริงเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย ปากศักดิ์สิทธิ์มาจริงๆด้วยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย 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 เฮ้ยลอยแล้วลอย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 
ว้าย
ว้าย
เออ ว่า
เป็นอะไร เลอเหรอ
โอ้ย
พี่ชายไปไหนเปล่าพี่ ว่าไงครับ
อ่า
เป็นอะไรเปล่าครับ
ว่าไงพี่ อ่าเอาพวกพี่ไปแถวนี้เปล่าเนี่ยอากาศประหลาดเช่นนี้เพิ่งเคยเจอนะเพี้ยนนะมาแย่เลย
เปิดวิทยุฟังดีกว่ามั้ง
นะ
อ่าอ่าผมไม่เป็นไรแล้วนะอ่าหลบได้เนี่ย เปิดวิทยุเปิดวิทยุ
และนี่ในช่วงเวลาของข่าวสกี และข่าวสเก็ต ขณะนี้อากาศดีมากหมดสมัยของสกีเลย อะไรไม่ยกคลื่นไม่ดีกัน ว้าย
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ เกิดอะไร
ไปแล้ววะหอบไปเสีย
มีอะไร อะไรอะไร ที่มามีแต่หิมะไม่มีอะไรเลย
โอ้ย จะชายร่างยักษ์จับตามองเอา
อะไร
เงาต้นไม้หรือเปล่ามาท่อไอ้
ทำไมตาฝานะตามันยังขอลีลาเนี่ยอู้นี่เราขนลุกหมดเลย
ใช่ จะต้องเป็นมันแน่
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ตัวมันนะอู้ใหญ่มันนูนน่ะปูนปูน
โอ้โห
ผมก็ตัวพูดครับ ผมไม่ใช่การแท็กรีแล้วตอบด้วยนะครับ ผมอยู่ท่ามกลางคนบ้าฮะ
โอ้โอ้นี่พี่
เอาหรอว่า
เป็นของแท็กอะพี่ที่มาที่ตกอยู่ข้างนอกกับชายร่างยักษ์มันเกี่ยวอะไรกันกับสัตว์ประหลาดพี่บอกผมทีสิพี่นะ
ผมไม่บ้านะ
ผมจะไปรู้คุณเหรอผมเพียงแต่สอบถามดูเท่านั้นเองอะ
อ่า มันแต่ว่างานของแท็กเนี่ยก็คือต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเพราะใช่เลยครับ ไล่ชายลึกลับนั่นแหละครับ
จะลึกลับหรือเปล่าก็บอกผู้บ่เห็นนะนะเข้าใจ
โอ้ย ขึ้นเหนือครับ
ทำวิชาแท็กตอบด้วย
ที่นี่ทำวิชาการแท็ก มีอะไรเกิดขึ้นเหรอโฮกุโตะคุณไปเล่นสกีอยู่ไม่ใช่เหรอ
เกิดเหตุประหลาดเกิดขึ้นที่นี่คุณช่วยลองตรวจสอบดูซิว่าค้นพบอะไรผิดปกติที่โจซาวะหรือเปล่านะ ช่วยตอบทีนะ
บริเวณชิโอซาวะก็ตำแหน่ง เอ พี โอ สินะคะ
ใช่
ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย โฮกุโตะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อะไร
ไหนไหน
อะไรอะไร
ไหนขอชมขอชม
ฉันปวดท้อง
โฮกุโตะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไปเถอะไปเถอะ
ไม่มีอะไรหรอกนะจะอะไรก็ตามนะช่วยหาตำแหน่ง เอ พี โอ ต่อไป หน่อยนะ
รับทราบค่ะ
แน่
ไหนมีอะไรหรือเปล่า
ไหนลูกไหนนี่กินอร่อยนะ
ทางนี้ไง
ลูกไหนอ่ะ
นั่นโน่นนี่นะไม่มีอะไรนะแล้วทางนี้มีอะไรไหม
เฮ้ย
อ้าว
ตามไปดู
มีอะไรเกิดขึ้นนะ
นอน นอน ใช่แล้วนะยืนเห็นเห็นไอ้ยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วยโอ้ให้ดิ้นตายเสียเอาสาบานได้
อาจจะเป็นเท้าของคนภูเขาก็ได้นะ
บ้าอะไรไงที่ญี่ปุ่นมีคนภูเขาได้ไงนั่นมันหนังไทยมันตีเล่น
มันเป็นคนแน่ๆ หรือว่าเป็นรอยเท้าสัตว์ที่รูปร่างคล้ายคนนะครับ
บ้าอะไรไงมันต้องเป็นฝีมือไม่ขอทานนะแน่นอน
เออ
คุณเชื่อผมอ่ะ
ฝีมือขอทานที่คุณพูดถึง จะต่อให้เขาคุ้นเคยกับภูเขาแบบนี้ต้องทำรองเท้าแบบนี้ในช่วงหิมะตกแบบนี้มันทำไม่ทันนะครับ มันใหญ่เหลือเกินน่ะคุณก็มีความรู้สูงลองคิดดูสิ
รอยเท้าคนภูเขาแบบนี้ใช่คนภูเขาอ่ะผมเชื่อผมเชื่อ
ถ้างั้นเราล่าคนภูเขาแทนล่ากวางกันแล้วกันเนาะ
ไป
ไปเถอะ
ฉันล่าแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิครับ แล้วยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะ สุดสิบห้าอันตรายนะฮะ
โอ้ไม่ต้องห่วงนะต่อเป็นกวางใหญ่หรือหมีใหญ่ขนาดไหนเจอปืนนิดเดียวก็จอดไม่ต้องแจวแล้วเชื่อผมอ่ะผมไม่กลัวไปตามฉัน
ไปเถอะตัวเอง
ผมไม่บ้าด้วยละ กลับบ้านไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียดีกว่าอย่าไปอยู่แบบนั้นเลย ตายฟรีๆได้นะมา
ไปแล้วไปเด้อไปพลิกบ้านพลิกบ้านเด้อพลิกบ้านเด้อ
แกะตามรอยเท้าได้ไปด้วยเหรอ
แต่ว่าก่อนอื่น
โอ้ มืออาชีพจริงๆเลยนะ นี่จะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะเรียกไปล้าง
ค่ะ
ตังไปเถอะ
ครับ
ลึกขนาดนี้ไม่มีรอยเก่าต้องเป็นรอยใหม่ ตามรอยไปเลย รอยใหม่ๆ ว่าไงแกเห็นอะไรบ้างไหมมันต้องไปทางนี้แน่ๆเลยใช่ไหม
อืมใช่ แต่เราอาจจะค้นพบอะไรก็ได้นะจริงไหมฮะตัวเองว่าไงจ๊ะ
ใช่อยู่ตรงนี้ไม่พบอ่ะตามไปตรงโน้นเดี๋ยวพบ
อืม ถูก
ไป โอ้ยมันชันมันชัน
อุ้ย
นะ
รอบอยด้วย
โอ้แปลกจังเลย
ฮะ เหรอ
โอ้
ไหน ขาวไปหมด
นี่แบบนี้เหมือนกับปีนขึ้นสวรรค์เลยนะจริงๆนะเราเนี่ยเนี่ยนะดูเนี่ย
อ๋อหรือไม่ก็มุดลงไปใต้ดินนะตัวเอง
นะ คุยกันเรื่องวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้
หาหา
โอ้ โอ้
หาโอ้ยโอ้ยยิงนะเขายิงจริงๆนะตัวเองนี่นะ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 
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ไม่ได้เล็ง
โอ้ยวายโอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ ไปไหนอ่ะยิงปืนเลยล่ะแก
ตายแล้วโอ้ย
โอ้
หา
เรื่องแล้วเร็ว
ไม่เป็นไรโอ้ยเหนื่อย อ้อ
โน่นไง คุณ ทำใจดีไว้ก่อนนะฮะ ยังมาถึงที่ตายครับ
ใช่ภูเขา
เฮ้ยอีกคนนึง
อะไรนะ ว่าไงนะ
ใช่ภูเขา นะครับ
คุณบอยทำใจดีๆไว้ฮะ
อ๋อชายภูเขาชายภูเขาฮะชายภูเขาฮะบอยเห็นชายภูเขาฮะ โอ้ย หนาว
โอกุโตะพูดดิครับราชการแท็กตอบด้วยฮะ
ที่นี่ฐานบัญชาการแผนมีอะไรเหรอ ฮะใช่ภูเขาเหรอ อาจจะเป็นสัตว์ประหลาดงั้นเหรอ แต่ว่า
ยาโฮกุโตะเหรอ
เขาบอกว่าที่ตำแหน่ง เอ พี โอ นั้นมีสัตว์ประหลาดแต่ที่เรดาร์ของเราไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ
ขอข้อมูลหน่อยสิ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
แล้วนี่อะไร
นี่เป็นเงาของเมฆที่ทำให้หิมะตกนะคะ
คุณชิมุระคุณคิดว่าไง
เมฆครับ แต่ว่าพลังของมันมีมากกว่าเมฆทั่วๆไปนะครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะ
ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับ โอ้โหน่าออกปฏิบัติการเลย ว่าห้าวห้าว
โอโตะ ผมจะพูดคนที่คิดว่าสัตว์ประหลาดจะโผล่ออกจากที่นั่นด้วยกันแล้วกันนะจัดการตามนี้โดยด่วนเลยเราจะรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้
ดีๆครับ อ๋อพี่บอยหูพี่บอยหนักจัง
โอ้ยเบาหน่อยโอ้ยอย่าบ่นสิฮะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ขอบคุณที่ช่วยบอย
เดี๋ยวเอา ไวน์ cooler สักขวดไว้พี่โอ้ย
โอ้ย โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรของมึนเมาบอยไม่ดื่มฮะ
ดังช่วยดูแลด้วยนะ มีคนอยู่ไหมครับ โอ้ ผมคิดว่ามันต้องเป็นสัตว์ประหลาดแน่ๆ ที่สามารถทำให้คนในหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกลายเป็นน้ำแข็งไปได้ นอกจากมีขอทานที่เป็นชายภูเขานั่นจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาด ผมว่ามันต้องเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนนะครับหัวหน้า
หัวหน้าครับ รัศมีของพายุหิมะประมาณยี่สิบกิโลเมตรครับ
อะไรนะ
มันเป็นไปตามที่โฮกุโตะพูดครับ เจ้าสัตว์ประหลาดอ่ะมันซ่อนตัวอยู่ในพายุหิมะครับ คุณจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แน่นอนเลยล่ะครับ
อืม
และความโกรธแค้นของชาวภูเขาหรือว่าขอทานอะไรนะอาจจะเป็นพลังทำให้เกิดสัตว์ประหลาดขึ้นได้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตของดาวสิงโต ซึ่งมันจะอาศัยอยู่ได้เฉพาะบริเวณที่เป็นน้ำแข็งหรือว่าหิมะเท่านั้น เพื่อทำให้โลกนี้เป็นเช่นนี้เนี่ย จึงใช้ความโกรธแค้นของคนภูเขาให้เป็นประโยชน์กับมันนะครับ
อืมไปดูนะพรุ่งนี้จะจัดการให้สิ้นซากไปเลยไปดู ตอนนี้เราอพยพนักเล่นสกีทั้งหลายเข้าโรงแรมไปแล้ว สัตว์ประหลาดน่าจะต้องออกอาละวาดที่นี่แน่เลยแต่วันพรุ่งนี้ เราต้องรีบจัดการ โจมตีมันก่อนเข้าใจไหม อันนี้
เอาคุณจะไปจ่ายค่าโรงแรมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาจ่ายเดี๋ยวกลับมาจ่ายเดี๋ยวกลับมา
ติดไว้ก่อน
ลำบากลำบน
คุณน่าเห็นไหมฮะ
บริการแล้วถอยก่อนถอยก่อน
อ้าววิ่งหนีอะไรมาล่ะ
ปืนพลังความร้อนใช้ไม่ได้ผลน่ะ
ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ย
ไม่ทำไมหนีเข้ามาในนี้นะหน้าที่ของพวกคุณเนี่ยคือปกป้องเราไม่ใช่ฮะ
อ้าวหนีเข้ามาในนี้สัตว์ประหลาดมันก็อาละวาดในนี้พวกเราเดือดร้อนดิ
ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
เดี๋ยวก่อนสิ พวกคุณพูดอย่างเงี้ยพูดได้ยังไงกันน่ะฮะ
มาขอให้พวกคุณปลอดภัยก็พอ
คนของแขกมาเล่นสกีที่นี่ไม่ใช่เหรอ
เราคนของแขกที่ไม่เล่นสกีทำสัตว์ประหลาดโผล่มาละ
ใช่กับพวกของแขกมาที่เนี่ยสัตว์ประหลาดก็มาน่ะไม่มาเขาก็ไม่มาเออ
พวกแขกไปพ้นเลย
เออออกไปเลย ออกไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปไปเชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว
ยังก็ได้นะ เราจะออกไปต่อสู้กับมัน เราจะพยายามล่อมาให้ไกลที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะ เอาละ ไป ไป
ครับ ไป น้ำร้อนราดเกลือสาด
จะบ้าเลย
ขนาดนั้นเลยเกลียดมากเลยเลย
โฮกุโตะครับ
ไอ้หนู
ไอ้หนูไอ้หนู
สิผมเป็นน้องชายของ ULTRAMAN คนที่หกนะ ผมทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก จะไล่คนอื่นๆออกไปเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยอ่ะ หน้าไม่อาย
สลดเดี๋ยวทุบเลยเด็ก
สลดสลดสลด
อ้าวอ้าว เฮ้ย ว้าว ว้าวว้าว
ที่โรงแรมฮะ
คนที่โรงแรมอาจถูกทำร้ายนะคะ
แย่แล้ว เราต้องรีบไปช่วยพวกเขาก่อนแล้วล่ะตอนนี้
หัวหน้าฮะ ดังกับไคจิโกะอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ
รีบกลับเลย
ครับครับ
หมดกัน
แข็งหมดเลย
โอ้โหเรียบร้อย
เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยค่ะ
ดัง ดัง
อุ้ยหนาวจริงๆนี่ก็เป็นน้ำแข็งไปแล้วด้วยอุ้ย
เราต้องพยายามเคลื่อนไหวตัวเองไว้ เพื่อความอบอุ่นนะเอาละพวกเราเตรียมต่อสู้นะไป
แต่ว่าหัวหน้าคะแล้วคนพวกนี้เขาจะทำยังไง
เราต้องจัดการสัตว์ประหลาดนั้นก่อนนะ โอกุโตะกับโยชิมุระไปเครื่องสเปซที่เหลือไปฟอลคอนนะครับ เดินยิงจรวด กูจะบ้าเอ้ย เดี๋ยวนะก่อน ทุกคนดีตัวออกเร็ว เร็วเข้า ครับ
ครับ
อ้าว
ชิมุระ คุณออกไปก่อน ทางนี้ปล่อยผมเอง
ได้ยังไงอ่ะ
ให้ผมจัดการเองเถอะนะ
อะไรผมทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
คุณรีบไปสิ
เอาตัว
รีบไป ชนมันซะเลย นี่นะ อุลตราทัสบิดการนิมิตพิชิตสัตว์ประหลาดมาแล้ว
อ้าว
นี่นะโอ้วืดเฮ้ย
เฮ้ย นี่ เฮ้ย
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 นี่
นี่ขวา
เฮ้ย
นี่เฮ้ยเฮ้ยนี่เตะ
เฮ้ยสับซะเลย
พ่นพ่น พ่นใส่หน้า
เฮ้ย เหงื่อหยดเลยล่ะเฮ้ย
พ่น
เฮ้ยนี่อะเตะ
ไม่เจ็บ
เตะเฮ้ยอ๋ออย่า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 
จับขาทุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
นี่ทุบ เข่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวนี้มันเป็นมวยเหรอเป็นมวยเหรอ
นี่ ฟาดแน่นะ ขวาทิ้ง
นี่นะขวาทิ้ง
เฮ้ย
double X bomber
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเข่าลอยเข่าลอยเฮ้ยเข่า
เออพลาดพลาดพลาดเฮ้ยโอ้ยตัวน้ำผัก
เฮ้ยจับทุ่ม
เฮ้ย เฮ้ย
ตามด้วยนี่สับวืดนะวืดวืด
หลบ
เฮ้ย โอ้ยมันชก
นี่ขวา
เฮ้ยเอาดิเฮ้ยเฮ้ยมันจับเราทุ่ม
นี่แล้ว
เฮ้ย
โดดงับอุ้ย
โดดงับนี่โดดถีบเลย
โอ้ ยโดด
นี่ไม่รู้จักยอดมนุษย์ว้าวมันถีบเราประกันโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ย
โอ้ นี่ถีบบ้างถีบบ้าง บ้าง เฮ้ย
สับก็เลย
โอ้
เฮ้ยล้มไหมล้มไหม
นี่ ล้มแต่ลุกขึ้นมาเร็ว
โอ้ยโอ้มันฮุกเฮ้ย
นี่ขวาซ้าย อืม
ลูกฮุกลูกฮุกเฮ้ยเอาใหม่เฮ้ยเป็นมวยแล้วจับทุ่มเป็นไหมเป็นไหม
เฮ้ย โอ้ โดเลยโดเหรอ
ลูกแบบนี้เป็นไหม
เฮ้ยนี่
โอ้ยเอ้ยมันชน
ให้ไหลดันไหลดัน
เฮ้ยนี่ชนบ้างซิเตะอีกทีหนึ่งเฮ้ย
โอ้ เต็มหน้าโอ้
มันมันมันตอนนี้มันเออโอ้ยเต็มเต็มเลยอุ้ยเราโดนเต็มเต็มเลยโอ้ยมันเสยเฮ้ยทุ่ม
เฮ้ยเฮ้ย นี่โดดถีบ นี่นี่ขวาซ้าย เฮ้ย โอ้ทุ่มอีกแล้ว
เฮ้ยสับสับ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ยเสยอีกแล้ว
ทนทนทน
เฮ้ยมันมันสะใจเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
เก็บของ
ว้าว โอ้ยไม่ โอ้ยขัน
มันมีโอ้ยมันมีของเล่นอีกโอ้ยเฮ้ยมันมีของเล่นอีกเลยเฮ้ยตะไปโดบก
นี่พ่นบ้างนี่ โอ้เล่นจับขาโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยสับซะเลยนี่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเลือดแล้วโอ้ยมันตบหัวเราเฮ้ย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 อย่าทิ่มตาอย่าทิ่มตานี่นะ
โอ้ย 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 นี่ปัง ปังนี่ปังปังนี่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  นี่ นี่
ยันไว้ก่อนนี่
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยพลังจะหมดแล้วอย่าแล้วเฮ้ย เล่นไม่ตายแล้วนี่นะแสงเลเซอร์
โอ้โห
ฮะมีไหมแกมีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แน่จริงมีไหม
เดี๋ยวก่อนมีอะไร
ฮะ ฮะ เฮ้ยไอตัวนี้ทนเฮ้ย อย่านะปล่อยของนะบอกให้
ไม่แน่ใจอะไรแป๊บๆไม่แน่ใจอะไรแป๊บๆอะไรแป๊บๆผม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะบอกให้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสัญญาณเตือนภัยเฮ้ยตาพักนี้ตาเราเหล่จังเลยเฮ้ยตาเหล่จัดเลย
ว้าว
โอ้ยโอ้ยมันปล่อยของเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยแสบแสบแสบ
นี่นี่นี่ นี่หลอกให้มอง หลอกให้มองเย้นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บแสบเจ็บแสบ
มึนแล้วมึนแล้วพ่นซ้ำพ่นซ้ำนี่นี่
โอ้ยโอ้ยมันพ่นเสียทุย เฮ้ย
โอ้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 
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ หมดไหม
โอ้ยแข็งแข็งหมดแล้วแข็งหมดแล้ว พลังเราพลังเรา
ซ้ำเติม เดี๋ยว
เฮือกสุดท้ายเฮ้ยเบ่งพลังเฮือกสุดท้าย
ไม่แน่ใจหลอกแล้วหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยถ้าเราเข้าไปจะมีลูกสวนหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเลยเอาไงดีเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มองกระจกก่อนเอ๊ะหลับหรือเปล่า ไม่ก่อนว้าว
เฮ้ยนี่นะสลายพลังเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา นึกแล้วนึกแล้วหลอกเราหลอกเรา
มาเดี๋ยวของแข็งมั่งเฮ้ยนี่นะพระจันทร์ครึ่งซี่
เอ้า เอ้า ลืมหลบ
อืมรู้จักเพลงดาบวงแหวนพระจันทร์
ว้ายฉันโดนสัตว์ประหลาดกลืนเข้าไปรักและ นี่
กินข้าวต่อเหอะ
เรา
ฉันนอนทับใครเนี่ยอุ้ย
ขออภัย ที่ทานานไปหน่อยไหม
โอ้ปวดหัวจัง
มัน วูบไปมันวูบไป
เป็นอะไรเป็นเนี่ย
มันวูบไปนะ
มันยังไงกันมันวูบ เอ๊ะถ้ามันร้อนตอนนี้
ใครตัดผมฉันเนี่ยไม่เอาฉันชอบทรงเดิมไมเคิลแจ็คสันเอ้ยอย่าตัดมาก
มา เอานะเอาทรงนี้ละกันทรงวิลลี่นะ
ฉันชอบไมเคิลว้าย
จะบวชแล้วจะบวชแล้ว
เฮ้ยอย่าเอาเหาออกจากหัวนะบอกให้
วิลลี่หล่อกว่า
เฮ้ยจะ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 เฮ้ย หมดแน่หมดหัวแน่เฮ้ยฉันอุตส่าห์ปลูกผมไว้
โอ้โหย มาค่อยดูดีขึ้นหน่อย เออหล่อเลย
ว้ายโอ้ยนี่น่าเราวันนี้มันหล่อจังเลยนะเนี่ยมาปากเบี้ยวเลยอะ
น่าเอามีดโกนบาดปาก
โอ้ยเออแบบนี้หาเมียทุกคนคงจะได้นะครับอุ้ยไม่น่าเชื่อตัวเองอุ้ยหล่ออุ้ย
ยืดเลยนะยืดเลยนะ
ยังกับสอนรามนะยืดยืดยืด
พี่โฮคุณโตครับ
เยอะ
เฮ้ เฮ้
รอด้วยอ้วนไม่ทัน
คนภูเขาน่ะเขาลงจากเขาแล้วก็สมัครเข้าอยู่ในหน่วยกู้ภัยแล้วล่ะ
ก็ดีสิครับ
อืม
ไม่มีสัตว์ประหลาดแล้ว ทีนี้เราก็เล่นสกีด้วยความสบายใจแล้วฮะผมมาเล่นเก่งนะพี่ดูให้ดีนะ
อืม
นี่ปุ๊บ
อ่ะไปเลยอ้าวโอ้
จะได้จอย
โอ้โหเก่งมากเลย
ย
<laughs> ล้มไม่เป็นท่าเก่งใช่
นี่คาบุโตะ เวลาพักหมดพอดีนะพรุ่งนี้ก็ต้องเริ่มงานอีก
ครับ
อืม
โอ้ย
ดัง
ครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าวะ
โอ้ยเจ็บนิดหน่อย
節分の日、北斗の持つ豆が光った。なぜか何者かがタックを狙う。知らずに食べた北斗と今野、北斗の危機、エースが危ない。さあ来週もみんなで見よう。